คุณผู้ชมคะมหานครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาล่าสุดตอนนี้ได้เปิดตัวสถานีรถไฟแห่งใหม่นะคะซึ่งนับได้ว่ามีมูลค่าค่างวดของการก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกค่ะมูลค่าหลายแสนล้านบาทเลยทีเดียวโดยที่เขาได้เปิดตัวสถานีรถไฟแห่งใหม่อยู่ใกล้กับอาคารแฝด World Trade Center ที่ได้ถูกก่อการร้ายโจมตีไปเมื่อปี 2544 ค่ะ คุณผู้ชมคะอาคารนี้มีชื่อว่า Oculus ค่ะหรือว่าสถานีขนส่ง World Trade Center ศูนย์กลางการเดินทางแห่งใหม่ของมหานครนิวยอร์กที่เชื่อมต่อเครือข่ายขนส่งมวลชนระหว่างนครนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์อีกทั้งยังมีส่วนทางเดินในร่มเชื่อมต่อไปยังอาคาร Trade Center ด้วยโดยสถานีแห่งนี้อยู่ติดกับพื้นที่ที่เคยเป็นที่ตั้งของตึกแฝด World Trade Center ที่ได้ถูกก่อวินาศกรรมไปเมื่อปี 2544 ค่ะเป็นผลงานการออกแบบของนายซานติอาโก คาลาทราวาสถาปนิกชาวสวิสเชื้อสายสเปนโดยที่เน้นการใช้โครงสร้างเหล็กและก็กระจกส่วนตัวอาคารใช้สีขาวเป็นหลักค่ะมีลักษณะเป็นทรงครึ่งวงรีและฐานของอาคารก็เป็นวงรีเหมือนกันส่วนขนาดพื้นที่วัดจากแกนกลางทั้งสองแนวแล้วกว้าง 35 เมตรและยาว 107 เมตรค่ะ โดยที่การออกแบบด้านนอกอาคารมีลักษณะคล้ายกับนกกางปีกบินนะคะส่วนที่คล้ายปีกมีลักษณะเป็นซี่เหล็กแหลมยาวด้านคุณคาลาทราวาสถาปนิกได้บอกว่างานออกแบบชิ้นนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างร่วม 7 ปีค่ะและใช้งบประมาณการก่อสร้างบานปลายจาก 2,000 ล้านดอลลาร์ไปเป็น 3,850 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 136,447 ล้านบาททำให้กลายมาเป็นสถานีที่มีมูลค่าการก่อสร้างแพงที่สุดในโลกค่ะ สถาปนิกของอาคารยังบอกด้วยนะคะว่าการสร้างอาคารนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโศกนาฏกรรมในวันๆค่ะ